นี่เป็นว่านำหนึ่งจะเดียวปรบมือดังๆต้อนรับทีมท่าวังตาลรวมใจโตยนะครับ เขายังไม่ได้อู้กันนะแต่คืนนี้นะฮะปันยังเนี่ย ขนาดเชียร์จะคอพอแห้งไม่สักบาท วันนี้ มาแถมแล้วครับน้องทองกวาว ก็เดี๋ยวพี่ควาว <laughs> พี่ควาวเนี่ยไม่ใช่พี่คว้านะ อ่ะเขาทักทายพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นด้านหน้าที่เปิ่นนั่งให้กำลังใจเขา สาธุวันที่2วันที่1นั่นหน้านี้ก็ขอทุกท่านถูกหวยรวยรวยเงินกับรวยนั่นนะครับ เอาน้ำหนึ่งสามในใจแปรผมพร้อมกับสวัสดีงามงามเนอะน้องทองกวาวเนอะ หนึ่งสองสามสวัสดีเจ้า มิวสิกมา
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า ราคาของเธอค่ำคืนฉันนอนละเมอค่ำคืนฉันนอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนางเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ ขวัญตาอยู่เคียงข้างกายขวัญตาอยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทรา เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดินโทษเรา แค่เพียงชาวดิน ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อน เธอไปกับใครบางงอน ฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเข่าโทเราแค่เพียงชาวดิน โทเราแค่เพียงชาวดิน ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ครับตากับยาย อยู่บนดวงจันทร์ปุ่นจบไปนะครับชุดแรก